ได้กันเลยนี่ โอ้ มื้อนี้นาที นี่ครับมันนะ <laughs> ได้เขาว่าเนี่ย บ่เห็นต้นไม้บ่น้อง เห็นต้นไม้บ่ โอ้ เอาแล้ว เนี่ยครับ พอมาหอดกันรถคันแรกกัน ลงไปแล้วครับ นาที่ใส่เจ้า3 ตันนะ เดี๋ยว โอ้นี่ครับบรรยากาศสดๆจาก FC ครับ nookรถขุดChannel by เซลนุกนะครับเนาะ โอ้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยครับเพราะว่า ดินลมน้ำนะตรงนี้ มันยังพันแน่นๆนะเพราะว่ามันเพิ่งแต่งขอบสาใหม่ เอา โอ้ ยังแรงแซง <laughs> เอา FC ครับ เอามาเบิ่งว่าเจ้า Kx03 นี่ซอยเจ้าของรองนะครับ มาลุ้นกันครับ FC สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่องnookรถขุดChannel by เซลนุกครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ มาเบิ่งการทอยดินนะของเจ้าU55ตู้แอร์นะ วันนี้เฮาอยู่ท้องไฮ่ท้องนานะครับเด้อ FC บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาอีสานบ้านเฮาครับ หลังจากที่ เฮาได้ทำการขุดบ่อ นะครับเอิ้นว่าบ่อจิ๋วเป็นบ่อเลี้ยงปลา เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ เป็นโครงการดีจาก คูโบต้าเจริญชัยนะครับ พิเศษให้มื้อนี้ผมก็เลยพามาเบิ่งหลังจากที่เฮาขุดบ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวนกสิพาไปเบิ่งว่าบ่อเฮาสิงามส่ำใดสำหรับเจ้าU55กับเจ้า Kx033 มื้อนี้มาแต่งบ่อซอยกันนะผมมาติดตามเจ้าโกวิทนะหลังจากที่บ่ได้พ้อน้องมา หลายเดือนแล้ว จากที่เพิ่นไป ไอ้ขโมยนะลักดินพ่อตานะลักดินพ่อเฒ่า <laughs> หลังจากที่ลักดินพ่อเฒ่าไปขายนะกับเจ้าU55เฮามื้อนี้เฮามาเบิ่งการทำงานนะประสิทธิภาพของเจ้าU55อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ในการเขาเอิ้นว่าเฮาจะเอาดินจาก ตรงไฮ่นาเฮานะไปตกแต่งขอบสาอีกเนื่องจากว่าคู่สาดินบ่พอนะว่าหั่นนุกก็ได้ไปเบิ่งกับน้องแล้วนะครับถือว่าขุดได้งามอยู่ ก็เลยมื้อนี้ครับเข้ามา เบิ่งบ่อ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับใกล้สิ 100% แล้วนะ ก็มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมเจ้าU55กับเจ้า Kx033 นำนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันสดๆครับ FC ครับ ในการทอยดินของ U55 ตู้แอร์ครับมื้อนี้เสี่ยโกวิทครับกับลูกน้องเพิ่น2คนนะอีกคันหนึ่งอยู่ ขอบสระนะเจ้า3 ตัน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับเด้อนะ FC ที่น่ารักครับ โซนนี้น่าจะเป็นดิน ดินร่วนนะ ก็ออกเหนียวเหนียวเนี่ยจักหน่อยอยู่ครับดินแน่นอยู่นะครับตัวนี้ดินทรายก็ บ่บันได นะถือว่าโอเคนะครับ อ่ะมาครับสดๆกับ FC ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นก็ยังสุดยอดกันอยู่นะครับเด้อนะดาวน์ต่ำ 10% ผ่อนนาน 6 ปี สำหรับเจ้ารุ่นยอดนิยม Kx033 กับ U55 นะตอนนี้เขาก็สิเป็น U55-6S นะครับ ตัวนี้น้องนาสิใส่บุ้งกีเดิมนะ6ตักต่อ1คิว แต่เต็มประมาณฐานก็อยู่ประมาณ 16-17 ตักแหละครับถ้าเป็นบุ้งกีเดิมของรถขุดน้อยเฮา ก็เฮ็ดงานได้อย่างหลากหลายครับ บอกตรงครับมื้อนี้ เพิ่นใช้เวลาขุดอยู่ บ่ถึงมื้อนะครับมื้อนี้บ่ก็ถือว่าบ่ใหญ่แฮงบ่น้อยแฮงเนาะกำลังมาตรฐานสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ กว้าง12ยาว30ลึกน่าจะลึก2เมตรนะครับบ่เกิน2เมตรนิดๆนะครับ เดี๋ยวนี้มาติดตามไอ้ ย่นโฉม ขนาดบ่อน้ำก็เลยมา ได้ช่วงที่ว่าดินมันบ่พอนะครับผมก็เลยพามาเบิ่งเจ้าU55นะครับ เดี๋ยวผมสิพานะครับ FC ไปเบิ่งบ่อ ของผู้ว่าจ้างนะครับที่ให้รถขุดคูโบต้าเฮาขุดให้เนาะครับเนาะ นี่ครับน้องก็ได้รถแล้วละจากสระมา ท้ายนา นะครับหน้าเป็นหน้าติดบ้านเจ้าของ ก็ประมาณ100เมตร บ่เกิน150เมตรนะครับ นกกำลังพา FC ย่างไปเบิ่ง โอ้ยนะครับเบิ่งขอบนาเพิ่นสูงสูงนะติดกับอีกพื้นที่ของอีกเจ้าของหนึ่งนะครับเนาะ บรรยากาศท่งไห่ท่งนาบ้านเฮาครับ หลังจากที่เฮาใส่U55ตักดินขึ้นรถหกล้อแล้ว เฮามาเบิ่งว่า เจ้า3ตันนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ น่าสิเอาไว้แต่งขอบสระเนาะครับเนาะเพราะว่า สระ โอ้โหโหโห มันติดลมนะโอ้ บ่น่าจะรอดนะ ตอนนี้ <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ได้กันเลยนี่ โอ้ มื้อนี้น่าจิ นี่ครับมันนะ <laughs> ได้ก็ว่านี่ บ่เห็นต้นไม้บ่น้อง เห็นต้นไม้บ่ โอ้ เอาแล้ว เนี่ยครับ พอมาฮอดกันรถคันแรกก็ ลงไปแล้วครับ นาสิใส่เจ้า3 ตันนะ เดี๋ยว โอ้นี่ครับบรรยากาศสดๆจาก FC ครับ nookรถขุดChannel by เซลนุกนะครับเนาะ โอ้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยครับเพราะว่า ดินลมน้ำนะตรงนี้ มันยังพันแน่นๆนะเพราะว่ามันเพิ่งแต่งขอบสาใหม่ เอา โอ้ ยังแรงแซง <laughs> เอา FC ครับ เอามาเบิ่งว่าเจ้า Kx03 นี่ซอยเจ้าหกล้อนะครับ มาลุ้นกันครับ FC ไปโอ้ สุดยอดครับเอา น้องว่า ให้เสียโควิดลงมาได้แล้วครับบ่ต้องไปวุ่นวายอยู่รถหกล้อนะ เดี๋ยวมันจะถอยบ่ถือเหลี่ยมนะ เนี่ย ไป เยี่ยม อ่ะเดี๋ยวมาดู เจ้า Kx03 นะครับโกยดินปรับแต่งขอบสระอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสระครับ ขนาด กว้าง 12 ยาว 30 ลึก 2 เมตรเนี่ยนี่นะครับเป็นฝีมือของเจ้าU55ครับเจ้า Kx03 ใน FC เด้อนะสวยงาม สุดยอดครับวันนี้ นุกได้มา ชมนะในฝีมือของน้องๆวัยรุ่นพันล้านนะครับวันนี้ก็ดีใจ โอ้ยนะผมแต่งขอบสระงามๆครับ FC ครับ อ่ะก็ติดต่อว่าจ้างเขามาได้นะครับหรือว่าอยากร่วมโครงการขุดบ่อ ไว้เลี้ยงชีพนะด้วยรถขุดคูโบต้านะครับโครงการขุดบ่อจิ๋วนะครับก็ติดต่อสอบถามเขามานะครับเด้อหลังไมค์ได้นะครับ วันนี้นกก็อยู่ในทุ่งนา ของโซนจังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าโควิดหลังจากที่ ให้ลูกน้องขับหาตันให้ครับเพิ่นมีอยู่2คันนะ มี03ครับU55ครับ โอ้ น่าจะเหลืออีก จักรถบ่เดี๋ยวยังถามน้องมึงนะครับให้น้องได้ โชว์ skill 3 ตันก่อน เยี่ยม เห็นกวาดลาน <laughs> นี่ก็สิเป็นในส่วนของไม้ยูคาครับ นี่ครับเพิ่นปลูกไม้ยูคาไว้ริมสระนะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะ หลังจากที่เฮาตัดไม้แล้วก็สิมีสระปลาอีกหม่องหนึ่งนะครับ เนี่ย มีสระปลาเพิ่นนะครับ เป็นสระติดกันเนาะ FC เนาะ หลังจากที่เพิ่นตัดไม้มาเพิ่นก็สิมีเตาถ่านครับ FC ไว้แต่เผาถ่านขายถ่านใช้เนาะครับเนาะสอบหนึ่งก็ประมาณ140 150ถึง160แล้วแต่ไม้นะครับ ก็เผาแล้วก็สิไปวางขายอยู่นำหน้าถนนถนนใหญ่ถนนเส้นหลักจังซี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอเมืองเนาะ FC เนาะ มาเบิ่งเจ้าU55กับ Kx03 นะครับ ทำ กิจกรรมร่วมโครงการขุดบ่อช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งกับ คูโบต้าเจริญชัยนะครับเด้อนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับที่นกพามาเบิ่งเนาะ FC เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนี่นะครับ เตาถ่านนี่เกษตรกรเฮาก็สิมีเตาน้อยๆจังซี่ครับ อันนี้อาจสิบ่ได้เผาใหญ่แฮงนะ เป็นเตาถ่านแบบสมัยโบราณเฮานะที่เฮ็ดขึ้นมา แต่พ่อแต่แม่เฮานะครับ เดี๋ยวไปถามน้อง วิทย์ก่อนนะครับ ว่าสำบายดีบ่ช่วงนี้ หลังจากไป ลักเอาดินพ่อเฒ่านะ ไอ้ล่ะ สัมภาษณ์แน่นอน นี่ เป็นไงมื้อนี้อยู่ไสมื้อนี้
อยู่บนเรือครับ
ไอ้ใกล้ละแม่นบ่เนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไอ้ของเฮาต้องเอาดินมาใส่อีกจักรถเนี่ยประมาณ
10 กว่ารถนี่นะครับ
10 กว่ารถเลยบ่
เนี่ย
โอ้เอาฮอดส้นพุ่นเลยแม่นบ่
ครับ
มันจังสิงามเนาะ
เนี่ย
มันต่ำหลาย
ระดับเดียวกัน
โอ้นะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆครับ FC เป็นไงครับหลังจากไป ลักดินพ่อเฒ่ามาครับ
เกือบ
โอ้
เกือบถึงได้
ไปได้จักรถครับ
200-300นะครับ
โอ้ยนะครับบ่ธรรมดาครับ FC เอาเดี๋ยวให้น้องเฮ็ดงานก่อนนะครับ ไปลักดินพ่อเฒ่ามานะครับ ได้ประมาณ300รถ โอ้นะครับบ่ธรรมดานะน้องโควิดเฮา บรรยากาศ แบบนี้นะครับ โอ้ท่งไร่ท่งนาบ้านเฮาเด้อ FC เด้อนะครับจักหน่อยก็ว่า ปีใหม่ก็กินปลานะครับจักหน่อยก็ว่าเข้าหน้าร้อนเนาะครับเนาะ หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนนะครับ ตอนนี้บ้านเฮาเป็นแปลกๆครับภาคอีสานหน้าหนาวจังได๋มาร้อนคักแท้ครับ FC นะ นี่ครับ ผู้ว่าจ้างก็น่าสิให้ ปรับให้มันสวยงามนะ โอ้ เบิ่งเด้อ FC ครับ โอ้ย อลังการครับ มื้อนี้ขุดงามนะ ก็พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จักหน่อยก็สิมีการอบรมแน่นอนครับ ในเรื่องของโรงเรียนฝึกขับรถขุดคูโบต้าเจริญชัยครับ ในโครงการนะครับ อยากได้รูปบ่อแบบใดนะครับ สอบถามเข้ามาว่าสิเป็นคลองไส้ไก่หรือว่า เขาเอิ้นว่าหยังครับ เป็นรูปหัวใจ รูปโตภาษาอังกฤษหยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ตามผู้ว่าจ้างนะครับ ต้องการแบบใดนะครับ ซึ่งรถขุดน้อยเฮาก็เฮ็ดงานได้อย่างหลากหลาย หลังจากที่ออกมาจากไซต์งานก่อสร้างก็มาอยู่งานนำไฮ่ท่งไฮ่ท่งนา ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วยรถขุดคูโบต้านะครับเด้อ ตัวนี้ก็ขุดได้ลึกสุดประมาณ 3 เมตร 10 นะ เทได้สูงสุดประมาณ 4 เมตร 97 นะ ตัวนี้ยกขึ้นรถหกล้อสบาย เฮ็ดงานได้อย่างหลากหลาย สำหรับ EP นี้นกก็มาให้เบิ่งบรรยากาศ เอิ้นว่าความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งของงานแพ็คคู่ ชายรองกับชายกลางนะครับ เจ้า U55 AC กับ Kx03 AC เนาะครับเนาะ สำหรับ EP ต่อไปนกสิพาไปเบิ่งงานแบบใดก็ฝาก FC ติดตามเข้ามาให้หลายนะครับเด้อ ช่องน้อยๆ ของผมนะครับ กับเซลล์nookรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สำหรับ EP นี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ